ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรทุกคนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดแผนแรแผนแปลกแผนใหม่ประจำสัปดาห์กันเหมือนเดิมนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่า แผนแรที่หลายคนถามหานะครับกลับเข้ามาในเกมแล้วหรือยังคนหรือว่าแผนแรแผนใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับมีแผนรูปแบบไหนกันบ้างก็ทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่ม ไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าเหมือนเดิมทุกคนเน้นย้ำให้ทุกทีแล้วกันนะครับสำหรับแผนแรกของ สี่ สอง สี่ หรือว่า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับวันนี้ก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่ทุกคนหรือว่าต้องรอให้สโมสรในชีวิตจริงนะครับนำแผน สี่ สอง สี่ หรือว่า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นำไปใช้ในชีวิตจริงนะครับตัวเกมก็จะดึงเข้ามาในเกมนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ เช่นเดียวกันกับแผนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเป็นแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง ที่มี เอ เอ็ม เอฟ สาม ตัวนะครับทุกคนอันนี้ก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นกันครับทุกคนก็คือเป็นแผนแรกเช่นกันนะครับที่ผมเซฟไว้ทันนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับสำหรับแผนแรสามแผนนี้นะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็ชี้แจงคร่าวๆเลยกันนะครับ ก็เรามาดูในส่วนของแผนแรกสำหรับวันนี้กันบ้างแล้วกันนะครับก็ขออนุญาตเปลี่ยน game plan กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูแล้วกันนะครับว่าแผนแรกสำหรับสัปดาห์นี้นะครับมีรูปแบบไหนกันบ้างก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่แผนแรกทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแผนแรกคนไปที่ยุโรปนะครับแล้วก็มาที่ลาลิก้าสเปนสองครับทุกคน แล้วก็มาที่เลบันเต้นะครับนี่ครับทุกคนอันนี้เลยนะครับเลบันเต้ อาร์ เอฟ ทุกคนจากนั้นก็ไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับ เป็นแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับทุกคนที่มีวิงแบ็กฝั่งซ้ายแล้วก็วิงแบ็กฝั่งขวาด้วยนะครับก็ปรับตามตำแหน่งก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ ก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับหนึ่งตัวกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับปีกต่ำซ้ายปีกต่ำขวาทุกคนแล้วก็หน้าเป้าอีกสองตัวนะครับเป็นแผนที่ชอบใช้กันมากๆเลยนะครับก็มีใครชอบแผนนี้กันบ้างหรือว่ามีใครที่กำลังหาแผนนี้กันอยู่บ้างนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของสโมสรเลบันเต้นั่นเองครับ ไปดูต่อแผนต่อไปทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับทุกคนไปที่ทางฝั่งของ เอเชียทุกคนเลยก็ไฮลักรีโวไทยลีกนะครับ ก็คือสโมสรของราชบุรี เอฟ ซี นะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็มาเดินทุกคนไปที่โค้ชนะครับ เปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับ ก็เป็นแผนของ สี่ สอง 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 ครับทุกคน ก็ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับ ต่อด้วยกองกลางตัวรุกสองตัวนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยปีกซ้ายและปีกขวานะครับ ซึ่งแผนนี้ทุกคนไม่มีกองหน้าตัวเป้าหรือหน้าต่ำเลยนะครับ ก็คือมีแค่ปีกซ้ายและปีกขวาเท่านั้นนะครับ ก็ใครชอบหรือว่าใครที่อยากลองเล่นครับคนก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่ สอง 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 ที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนมาดูต่อแผนต่อไปเลยกันนะครับ มาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคนก็แผนแรกของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทุกคนยังอยู่กันครบเลยนะครับ ก็คือมาที่เอเชียทุกคนแล้วก็ เกาหลีลีกทุกคนหรือว่า Korea League นะครับก็คือเริ่มที่อันแรกนะครับ เป็นที่สโมสรที่สามทุกคน อันนี้เลยนะครับ เมื่อทีมเสร็จแล้วก็มาเริ่มทุกคนไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับ อันนี้คือแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับที่กองกลางสองตัวนะครับ มันยืนติดกับเซนเตอร์แบ็กมากๆครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับ ก็ปรับตามตำแหน่งก็คือคร่าวๆคนประมาณนี้เลยนะครับ ก็เซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกลางสองตัวแล้วก็มีกลางรุกหนึ่งตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้ไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดวลต่อทุกคนที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ ยังอยู่ในคอเรลีกกันเหมือนเดิมทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เริ่มที่สโมสรที่สองกันบ้างครับทุกคนนี่เลยนะครับ หรือว่าสโมสรของเซอูลอะไรประมาณนี้นะครับ ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default นะครับ เป็นแผน สาม ห้า สอง ครับทุกคน คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ ขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน ก็เป็นแผนหลังห้านะครับสำหรับแผนนี้ นี่เลยนะครับทุกคนก็ คร่าวๆนะครับกองกลางอีกหนึ่งคนก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเซนเตอร์แบ็กสามตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแล้วก็กลางสามตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวอีกสองตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนหลังห้านะครับก็มีใครหลายคนเม้นเข้ามาบอกเยอะแยะมากมายนะครับว่าอยากให้แนะนำแผนหลังห้านะครับก็อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับใครอยากลองเล่นก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอยู่ที่ลีกเดิมก็ทุกคนโกเรียลีกคนหรือว่าเกาหลีลีกนะครับ ก็มาที่สโมสรสีเขียวอันนี้เลยนะครับโคนที่ลงท้ายด้วย G นะครับ จากนั้นก็ไปที่โค้ชทุกคนเปลี่ยนแผนและ default นะครับอันนี้คือแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นแผนที่มี เอ เอ็ม เอฟ สองตัวทุกคนนี่เลยนะครับก็ปรับให้ตรงตามตำแหน่งนะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับทุกคนก็ มีเซตแบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกลาง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวแล้วก็กลางตัวรุกอีกสองตัวนะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่กำลังหาอยู่นะครับก็รีบไปเก็บมาเซฟกันได้เลยนะครับเพราะว่ามันยังไม่รีเซ็ตนะครับสำหรับแผนนี้ก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแผนนี้ มาดูแผนต่อไปครับทุกคนอยู่ที่ลีกเดิมนะครับ ก็มาที่การเปลี่ยนทีมเอเชียและก็เกาหลีทุกคนก็ลงมาอีกหนึ่งงานคนเป็นสโมสรสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็มาทุกคนไปที่โค้ชนะครับ เปลี่ยนแผนและ default คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแผนแรนะครับที่ ยังอยู่กับเรานะครับทุกคนหรือว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เป็นแผนของ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ กองกลางสองตัวนะครับกลางตัวรุกหนึ่งตัวทุกคนปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าให้ไปเซฟเก็บไว้น่าเล่นเช่นกันนะครับสำหรับแผนนี้เพราะว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าสัปดาห์หน้านะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ทางที่ดีก็คือเซฟเก็บไว้เอาชัวร์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็แวะไปที่ทางฝั่งของ J League กันบ้างนะครับคน J League สองนะครับแล้วก็สโมสรสุดรองสุดท้ายทุกคนนี่เลยนะครับ ก็แวะมาที่ J League สองกันบ้างทุกคนคือเป็นแผนของหลังสามมาทุกคนนี่เลยนะครับ เป็น สาม หนึ่ง สาม สาม คนก็คือมีหน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้เลยนะครับ มีในฝั่งซ้ายหนึ่งคนครับทุกคนก็มีเซนเตอร์แบ็กสามตัวนะครับกองกลางตัวรับหนึ่งตัวกลางตัวรุกหนึ่งตัวทุกคนปีกต่ำซ้ายขวานะครับแล้วก็ปีกสูงซ้ายขวาทุกคนเลยก็กองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับ ก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สาม หนึ่ง สาม สาม นะครับ ไปดูต่อทุกคนในการเปลี่ยนทีมเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของเซาท์อเมริกาทุกคน แล้วก็มาที่อันนี้เลยครับผมอันที่สี่คนหรือว่าลีกที่สี่นะครับแล้วก็สโมสรที่สองนะครับ สำหรับแผนนี้ก็ไปที่โค้ชทุกคนเปลี่ยนแผนและ default นะครับอันนี้ก็เป็น สี่ สาม สาม นะครับซึ่งสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ เอ เอ็ม เอฟ เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแผนแรนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับก็บอกเลยว่า เหล่าสตรีมเมอร์ทุกคนหลายๆคนนะครับบอกเลยว่านิยมใช้กันมากๆนะครับก็ใครที่อยากลองเล่นนะครับ อย่าลืมไปเซฟเก็บไว้ได้เลยนะครับอีกนานก็น่าจะเป็นแผนแรเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็สามารถเซฟเก็บไว้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับแผนนี้แนะนำเลยนะครับว่าน่าสนใจแน่นอนนะครับ และก็เรามาดูแผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมทุกคนก็รอบนี้นะครับสำหรับแผนปิดท้ายคือมีสี่แผนเหมือนเดิมนะครับไปที่เซาท์อเมริกาทุกคน และก็ทีมชาตินะครับ ต่อด้วยทีมชาติบราซิลทุกคนจากนั้นก็ไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default คือมีหน้าตามาแบบนี้นะครับ อันนี้คือแผนปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า ผมเองจะทำการปิดท้ายให้ทุกคลิปกันอยู่แล้วนะครับสำหรับของทีมชาติบราซิลก็คือแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง ประมาณนี้นะครับก็มีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ ก็มาดูแผนต่อไปกันบ้างแล้วกันนะครับอีกแผนก็คือเป็นแผนของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับไปที่ยุโรปทุกคนเลยก็ทีมชาตินะครับ ผิดครับทุกคนไปที่ยุโรปนะครับ ยุโรปทุกคนทีมชาตินะครับ แล้วก็ไปที่ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งมันคล้ายกับทีมชาติบราซิลเลยนะครับ แต่ว่ากองกลางครับทุกคนมันยืนชิดติดกับเซนเตอร์แบ็กมากกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยกันนะครับว่าชอบตรงกลางยืนแบบไหนนะครับผมยืนสูงหรือยืนต่ำนะครับ ก็สามารถเลือกตามที่ถนัดได้เลยนะครับ และต่อมาทุกคนเป็นอีกหนึ่งแผนที่นิยมใช้กันมากๆนะครับ ไปที่เซาท์อเมริกาและก็ทีมชาตินะครับ ก็คือทีมชาติของอาร์เจนตินานะครับ ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน default ทุกคนมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นแผนที่พอจะทดแทน สี่ สอง สี่ ได้นิดหน่อยทุกคนเพราะว่า สี่ สอง สี่ มันจะเป็นปีกสูงซ้ายขวานะครับ แต่ว่านี้คือจะเป็นปีกต่ำซ้ายขวานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำเลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ และต่อมาปิดท้ายก็คืออีกหนึ่งแผนที่น่าสนใจมากๆครับไปที่ยุโรป และก็ทีมชาตินะครับก็คือทีมชาติของสวีเดนนั่นเองนะครับจากนั้นก็ไปที่โค้ชทุกคนเปลี่ยนแผนเลย default นะครับก็คล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าทั้งคู่นะครับก็คือแบ่งออกเป็นเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลางสองตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็หน้าเป้าอีกสองตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับทุกคนชอบแผนไหนกันบ้างหรือว่านิยมแผนไหนรอแผนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.